มันตัด เอา
บ่เจ็บตา
เอา
อันได้ไปซื้อยามมื้อเช้า ที่แรกก็ว่าบ่ซื้อดอก
ฝันคืนเลขสิออกมื้อเช้าจั่งซี้บ่ค่ะ
จ้านั่นล่ะ
โอ้ แม่นล่ะแหม
มื้อแลงสิฝันอีกเดะนี่
อัน
แต่ว่าเมื่อคืนฝันแล้ว
แน่
เมื่อคืนนี่ฝันแล้วมีศูนย์แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เลย
แน่
ล้านเปอร์เซ็นต์
ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์อีกแล้ว
ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์
มันคือสิมากะด้อกะเดี้ยแท้ศูนย์น่ะ
สิคันแม่นซื้อมื้ออื่นน่ะบ่ คันเพิ่นบ่มาซ้ำอีกน่ะมื้อแลงน่ะบ่ สิซื้อ หกสี่ศูนย์ เท่านี้สิซื้อ
ตัวเดียวเลยบ่ค่ะ
ตัวเดียว
เอ้า จั่งใดคือมั่นใจคักแท้ค่ะ
เอา ก็ฝันฝันคักฝันแน่ฝันว่าได้ด่าด่าเป็นด่าด่าคน ตอนนั้นฝันว่าได้ด่าคนน่ะ
หน้าผาย
มันออกที่ศูนย์โอศูนย์สี่เห็นบ่ห้าศูนย์สี่แม่นบ่ตอนนั้นแม่นบ่
ค่ะ อันนั้นได้ด่าคนบ่หั้นน่ะ
นั่นล่ะ เมื่อคืนนี่โจรไหล
บ่
ฝันน่ะพ่อใหญ่มูนปลุกเอาข่อย
บ่เอา
ข่อยไหล
ให้ถามดู ไปด่าผู้ใดคือด่าจนไหล
ล่าในฝัน
ค่ะ
ด่าในฝันไม่ยิ่ง
หั้นล่ะ
ด่าไม่ยิ่ง
แน่
ด่าโพดด่าเดียห้องห้องบ่ออกในฝันน่ะ
เป็นหยังคือได้ด่า
บัดนี้อั่นผู้พ่อใหญ่มูนน่ะยายจะเป็นหยังยายยายยายโอ้ยข่อยฝันซั่นดอกข่อยศูนย์ว่าซั่นดอกก็ด่านั่นเด้ก็ฝันก็ว่าได้ด่าคนนั่นเด้
ค่ะ เป็นหยังคือได้ด่าเขาแม่นวล
เอาเขาก็มาว่าให้นี่ก็ด่าเขาคืนตัวบัดนี้
โอ้อยู่ในฝันเขามาว่าให้ได้ศูนย์
จ้านั่นล่ะบัดนี้ฝันจั่งซี้น่ะตอนนั้นเห็นบ่มันเป็นอั่นศูนย์สี่หรือสี่ศูนย์ตอนมันออกนั่นฮะ
ห้าศูนย์สี่
นั่นล่ะบัดนี้ข้อยจะเอาหกสี่ศูนย์นี่บัดนี้
บ่
ข้อยจะเอาหกสี่ศูนย์นี่บัดนี้
เป็นหยังคือได้เป็นหกสี่ศูนย์
เพราะว่าเลขมันมีหกแหมงวดบางหนึ่งน่ะข้อยบ่ได้เอาห้าใส่
อืม
นี่น่ะ
บ่ได้เอาหาคือถูกสามตัว
โอ้ถูกสามตัวเอาอันห้าน่ะบ่มีในหลัก
โอ
บ่แม่นว่าบ่ได้เอาห้าใส่ก็เลยบ่อยากเอาใส่ปานใดบัดนี้หกน่ะมันมีในหลักอยู่นี่นะมีทั้งหกมีทั้งศูนย์มีทั้งสี่อยู่นี่นะมีในหลักน่ะ
้ โอ้ ความฝันกับเลขคำนวณเจ้าของ
ความฝัน คือกัน
ตรงกันเป๊ะ
ตรงกัน
โอ้
คันแม่นซื้อน่ะบ่มื้ออื่นน่ะบ่สิซื้อสี่ศูนย์กับหกศูนย์
เท่านั้น
เท่านั้นเบิ่งหนึ่งน่ะออกสามตัวแม่นบ่ห้าศูนย์สามแม่นบ่ก็ถูกสามหมื่นแม่นบ่นั่นล่ะ
ค่ะ ได้สามหมื่นพู้นน่ะ
ได้สามหมื่นตัว
เอ้า ว่ามันคือว่าได้สามพัน
ได้สามพันอันเลขอันสองตัวน่ะ
โอ้ มันถูกสามตัวนำ
สามพันห้า
เออ
บัดนี้ถูกสามตัวนำก็ได้สามหมื่น
บ่
จ้านั่นล่ะ
อู้ย วิ่งศูนย์ติ
ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์เด้อสิบอกให้เด้อบัดนี้เด้อ๊
บู ย ฟังเอาเด้
แน่นอนเลย
อค่ะเว้าเป็นตาดีใจหุ่ม ๆ แท้
แน่นอนเลยคันว่าเขาก็คือเขาล้านเปอร์เซ็นต์เลย
แม่นบ่ค่ะ ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
มีผู้ติดตามข่อยอยู่บ่ยาย
วิ่งศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ติ
ฮะ
ฝันเท่านั้นบ่ ฝันสั้นสั้นบ่
พันเท่านั้น พันเท่านั้น
ฝันว่าศูนย์ได้ให้คนจั่งซี้นั่นน่ะ
ศูนย์เป็นจะได้แต่ว่าอันเมื่อคืนนี่ลูกมาตีหนึ่งมันบ่
ค่ะ
ขินคักจักมาใส่ที่บัดนี้ มาหาข่อยเนี่ยข่อยย่างมัน
อือ
มาออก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 ว่าซั่นก็เลยจับขึ้นมาเบิ่งหกห้าห้ามันเนี่ยสามตัวโอ้ยหาคืองามแท้บาดนี้เอา
บ่
ก็เห็นคักเห็นแน่
แม่นบ่มันตั้งลายบ่
ว้ายบ่เด้อคันข่อยเอาจั่งซี้แม่นอีกเดะบาดนี้
บ่
แม่นอีกเดะหินคากก็ได้
แล้วมันสิออกไปไสซั้นไอ้หกห้าห้า
หาลางเที่ยก็ออกเลขท้ายสามตัวดิ
บ่
เลขท้ายสามตัวสิแม่นหมดเลย
บ่
ข่อยเคยถูกหลายเที่ยแล้วนี่นะ
โอ้
หินคากก็ได้
สำหรับอันอ๊อก ๆ เนี่ย แม่อุทัยเทวีเนี่ย
เออ เออ แม่อุทัยเทวินบัดนี้เหี่ยวออกดิมันเอาคันสิออกตัวนี้อีหลีเหี่ยวเหี่ยวออกสามเที่ยมัน
โอ้ บอกเพิ่นน่ะ
เหี่ยวอื้อ
โอ
ออกอ้อกออกออกอยู่มันเนี่ย
โอ
ห้าทุ่มหกทุ่มแหมเขาลุกมาเนี่ยเต้นมาหาข่อยดิหินคากน่ะข่อยได้ว่าโอ้ยขอนี่เด้อเจ้าที่เจ้าทานเอ้ยข่อยว่าจั่งซี้แม่นางธรณีก็ได้
้ ค่ะ บ่ อือ อืม
ผู้เพิ่นรักษาปกป้องอยู่นี่ว่าซั่นเนาะคันสิออกตัวนี้ดีให้ผู้ขาเห็นชัดๆเห็นหกห้าห้าชัดเป็นชัดแล้วเหี่ยวออกพร้อม
อืม อ๋อ
หินคากน่ะแหม
อืม
โอ้ยคือเป็นจั่งซั้นจั่งนี้ข้อยเคยถูกดิยายข้อยเคยถูก
จักแหล้ว บ่
ข้อยเคยถูกซะดินี่นะนำหินคากก็ได้
บ่
ข้อยถูกเลขท้ายสามตัว
บ่
อืม
ก็เป็นจั่งซี้บ่ อั่นอ๊อก
เป็นซี้ออกออกออกนี่
ๆนี่บ่ บ่
คันนั้นว่าออกอีหลีเด้อเฮ้อสิจั่งใดว่าซั่นน่ะออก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 พู้นน่ะฮ้องน่ะเหี่ยวจากจากจากออกสามเที่ยพู้นน่ะเมื่อ้คืนข้อยลุกมาแหมถ้าเบิ่งมื้อแลงข้อยสิฝัน
บ่ โอ บ่ลุกมาหยังตีหนึ่งตีสอง
ข้อยนอนบ่หลับข้อยเลยลุกมา
ลุกมาเฮ็ดหยัง มาดำนาบ่
บ่
บ่มื้อนั้นคือว่าดำนาตีหนึ่ง
ลุกมา ลุกมา ลุกมาตีหนึ่งมื้อนั้นมาดำนานั่นล่ะอยากแล้วเลยดำนี่ให้นี่น่ะ
โอ้ บ่
เออ บาดนี้เมื่อคืนนี่ลุกมาอีกลุกมาเลาะเบิ่งเอาว่าซั่น
อ้าวบ่ย้านบ่
เฮ้อบ่ย้าน
อืม
นอนนาบ่ย้านดิ
อ๋อ
ลึงแล้วเลยบ่ย้าน
บ่
เพิ่นก็อยู่คือเฮานี่ล่ะเจ้าที่เจ้าทานเพิ่นก็ได้อยู่นานี่แม่นบ่
อืม อืม
อืมเพิ่นแฮ่งอยู่ดีกว่าในบ้านเด้อสงบดีหยังหยังนี่ไผสิมาเฮ็ดอิหยังให้เห็นจักแนว
อือ อืม บ่
ให้เห็นแต่ตอนนั้นล่ะตอนมันออกหกสองน่ะเห็นอีหลีเห็นงูนั่นล่ะ
อืม อืม อืม
ล่ะอันนี้ก็ฝันมาตลอดข้อยถูกมาตลอดเดะยาย
อืม
นี่ถูกเลขเพิ่นบอกตลอดเด้
แต่ว่าถูกมาตลอด แต่ว่าบ่ได้ถูกหลายเนาะ
บ่ถูกหลาย
ถูกทีละสี่ห้าหมื่น
ถูก
สองสามหมื่น
นั่นล่ะสองสามหมื่นสี่ห้าหมื่นเท่านี้ล่ะ
เออ ก็พอได้ใช้ได้สอยไปเนาะ
อืม พอได้ใช้นี่ล่ะ
อืมก็
ลงไร่ลงนาดำไร่ดำนานี่ล่ะซื้อปุ๋ยซื้อหยังนี่ล่ะ
อืม
บ่อันนี้คือเพิ่นดอก
อืม
แต่ว่าเลขน่ะแน่นอนเลยการันตีให้เลยศูนย์นี่มาแน่นอน
ศูนย์มาแน่นอนการันตีแม่นวลว่า
ศูนย์ เออ ล้านล้านเปอร์เซ็นต์จ้ะ
บนรึล่างแม่นวล
จักสิบนสิล่างมันมาคู่กันโลด
บ่
มาคู่กันเลย
บ่
อืมนั่นล่ะ
อืม
มักบ่กะซั้นน่ะ
อ้าวก็
หือเอฟ ซี มักบ่
จ้ะ
สี่ศูนย์
เอ้าบัดทีนี้วิ่งศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ติ
หกศูนย์ ล้านเปอร์เซ็นต์
บัดนี้จับคู่มันตัวใดคะ
จับคู่กับสี่ศูนย์กับหกศูนย์น่ะ
สี่ศูนย์
หกศูนย์
ก็หกศูนย์
อืม
ปู่บ่มาหาบ่ค่ะ
ปู่บ่
แม่น
อันเป็นคือจั่งเพิ่นก็สิเบิ่งอยู่นี่ล่ะเพิ่นก็สิเทียมๆมาล่ะแต่ว่าฝันเห็นคนตายจั่งซี้แหมมันสิมีหกเดะฝันเห็นอ้ายเมื่อคืนนี่
บ่ อ้ายใด อ้ายนิ
ไอ้ทิศนี้
เออ
ฝันเห็นว่าอั่นพ่อตู้พ่อตู้เฮ็ดเรือนให้เลา
เออฝันว่าจั่งใดคะ อ๋อ
เทิงเฮ็ดให้ข้อยเดะเรือนน่ะ
อ้าวพ่อตู้เลาก็ตายแล้วนี่
ก็จั่งว่าหั้นตั่วก็ยังว่าผีโกหกมีหกข้อยก็เลยสิเอาหกน่ะใส่
เออ อ๋อ เออ
เป็นหกสี่ศูนย์จั่งซี้แหม
อ๋อ อ้าว ฝันเห็นอ้ายผู้ตายคือสิเป็นสี่ได้
เอา
ฝันเห็นพ่อกับผู้ตายคือสิ
ศูนย์หกหกน่ะกับศูนย์มันคู่กันอยู่แล้วคันตายน่ะมันเป็นหกคันนั้นผีโกหกน่ะ
อ๋อ อ๋อ
ตลอดเวลาเด้อยายข้อยสิบอกให้ข้อยถูกตลอดเวลา
บ่ โอ๊ยสิได้จำไว้ เจ้อุ๊สิได้จำไว้
เออ หกกับเก้า
คันฝันเห็นผีหลอกแม่นผีโกหกโลดบ่เดี๋ยวนี้
นั่นล่ะผีโกหก
อ้าวซุมผีเว้าอีหลีสิว่าจั่งใดซั้น
เอาสิว่าจั่งใดก็ยังว่าผีโกหกคันตายไปแล้วน่ะ
โอ
คันบ่ทันตายก็บ่เป็นผีแล้วเนาะ
้ อ๋อ บ่แม่น คันสมมุติว่าฝันแบบเจ้าที่เจ้าทางก็เป็นผีคือกันจั่งซี้นะ
นั่นล่ะนั่นล่ะ
บ่
แต่ว่าอยู่นี่ฝันดีแท้เดะนี่อยู่นี่นะฝันดีตลอดบ่มาเฮ็ดกอกๆแกลกๆให้เราเห็นจักเที่ย
บ่ อืม อืม
นี่อยู่นี่
แล้วโค้งมื้ออื่นเช้าเนี่ย สิได้พ้อกันบ่เราน่ะ
เขามื้อเช้า เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อแลงหาเพิ่นมาหาข้อยอีก
เออ
ข้อยอธิษฐานไปไสข้อยอธิษฐานคือเก่า
บ่
ให้พ่อให้แม่มาช่วยลูกช่วยเต้าแหน่พ่อเอ้ยแม่เอ้ย
เออ
อันไปเอาเลขอันเลขหลักกิโลน่ะแม่นบ่
เออ
ข้อยไปฝันว่ามันนอนน้ำแทงพู้นน่ะ
โอ้
นั่นล่ะ
แน่ะ
บูมบูมหลาน
อืม
ข้อยฝันว่าหลักบ้านโนนน้ำแทงพู้นน่ะสิเป็นงานน่ะว่าเจ้าพระราชินีสิมาพู้นน่ะ
โอ้
ยังคือฝันจั่งซั้นซั้นเดะ
เออ
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้มันมีเก้ามันมีหกหกกับเก้ามันตัวเดียวกันเด้อ
อืม
แม่นบ่ฝันดีอยู่เดะข้อยว่า
เออ
รึสิออกเจ็ดสามศูนย์ไปจั่งซั้นบ่
แน่ะ
หือ
มาจั่งใด
อย่า
เจ็ดสามศูนย์
อย่าเลียนเถาะเสาพู้นน่ะเสาอันนั้นหลักกิโลอยู่บ้านนั่นดงปอพู้นน่ะ
บ่
พู้นนั่นล่ะ
อืม
เท่านั้นล่ะ
บ่
ฝันน่ะมัน
บัดนี้อั่น ที่ฝันที่ว่านั่นล่ะไปฝันไปเห็น อั่น พระเจ้าอยู่หัวกับพระราชินีมาบ้านโนนแท่ง
เออนั่นล่ะ
บัดนี้วิเคราะห์ความฝันสิเป็นจั่งใดรึจั่งใด
วิเคราะห์ความฝันน่ะมันสิมีเก้า
อือ
เก้าสิอยู่ไสซั้นเดะสิอยู่ล่างหรือสิอยู่บนเท่านี้ล่ะ
โอ้
หรือสิเก้าสี่ไปจั่งซั้นบ่รึยาย
แน่ะ
ข้อยฝันเห็นโนนแทงมันมีเก้าสี่เดะตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
มันสิเก้าสี่บ่
บ่
อือ
อืม
ข้อยฝันเห็นโนนแทงมีเก้าสี่เดะ
เก้าสี่คิดว่าสิบนรึล่าง
จักสิเป็นล่างหรือสิเป็นบนเท่านี้
บ่
อือ
แต่ว่า คุณแม่นวลนี่
คันเลข คันเลขที่ข้อยเฮ็ดน่ะ อันกับความฝันของข้อยน่ะ มันสิชอบเป็นตารางก่อน
แม่นบ่
ชอบเป็นตารางแต่ที่แต่ที่ชอบมานี่เป็นตารางก่อน
ค่ะ แสดงว่าหกศูนย์สี่ศูนย์นี่สิอยู่ล่าง
ย้านแม่นอยู่จั่งว่า
ค่ะ แต่ว่าอันเก้าสี่สิอยู่บน
เก้าสี่ย้านอยู่บนเป็นจั่งซี้นะ
อ๋อ เก้าสี่สิเอาหยังใส่เป็นเก้าสี่น่ะ รึให้สองตัวเท่านั้น
เอาห้าเก้าสี่ซะ
ฮะ
เอาห้าเก้าสี่ซะ
ห้าเก้าสี่ติ
เออ แม่นบ่
ห้า เก้า
สี่
สี่
นั่นล่ะ
ค่ะ แต่ว่าสี่ศูนย์กับหกศูนย์นี่มั่นใจอยู่ล่าง
มั่นใจ
ค่ะ ให้ฟันตัวใดระหว่างหกศูนย์กับสี่ศูนย์
ให้ฟัน ให้ฟันสี่ศูนย์กับหกศูนย์นี่ล่ะเอาสองตัว้เท่านี้
โอ บ่คือ คือบ่ต้องเน้น คือสองหางนี่ให้เอาโลด
นั่นล่ะ นั่นล่ะสองหางนี่ล่ะ
กลับบ่ค่ะแม่นวล
กลับตัว กลับไว้
โอ้ ให้กลับนำ อ๋อ ค่ะ
ได้มาตลอดที่เราซื้อเฮ็ดเลขนี่ได้มาตลอด
ค่ะ
มันมันมันตรงความฝันบัดนี้โอ้
ค่ะ
ยซั่นดอกกูคือคักแท้บัดซั้นดอก
บ่
ไหลพู้นเนาะ
เนาะ
โอ้ย
เนาะ
แน่นอนเด้อบัดนี้เด้อ
เอาค่ะ
อืม ผู้ใดอยากซื้อก็ซื้อตั่ว
น่ะ
เอา
มั่นใจปานใดก็ล้านเปอร์เซ็นต์ติ
ล้าน
บู๊ย
ศูนย์นี่ล้านเปอร์เซ็นต์เด้อ
เว้าเป็นตาดีใจแท้พี่น้อง ค่ะ แม่นวลค่ะ ปกติก็คือแม่นวลฝันแม่นเนาะ
นั่นล่ะแม่นวลฝันแม่น
วันที่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอ้า พศยังไปเขียนมาหกศูนย์อีกอยู่ เอามาใหม่
นั่นนั่นสิออกตัว
บู๊ย ผู้ใดพาเขียนบ่ปู่บ่
ปู่ตัวนี้จับใส่ให้ปู่อยู่นี่เด้อปู่ดำเด้ออยู่นี่ย่าปัดเด้อดิ
ฮะ
ย่าปัดปู่ดำ
หกเจ็ด โอ้ยเนาะ เจ้อุ๊ก็ไม่ไปนำหกศูนย์เพิ่นอีกแล้ว เอ้า
ฝนก็ตกเพราะฝนมันยาย
เอาค่ะ ฝนตกหั่นล่ะ ฝนไล่น่ะเฮา เอา
เอา
ค่ะ
เห็นบ่ล่ะ เอฟ ซี
เห็นค่ะ โค้งสุดท้ายของแม่นวลเนาะ วันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วิ่งศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ มั่นใจเต็มร้อยว่าสั่นเพิ่นว่า ส่วนล่างเพิ่นมั่นใจ สี่ศูนย์กับหกศูนย์ ตัดตัวใดก็บ่ได้ว่าสั่นค่ะ รักพี่เสียดายน้อง ส่วนบนเพิ่นมั่นใจเม็ดเดียวหางเดียวแดงจึงครึ่ง ห้าเก้าสี่ ค่ะ
นั่นล่ะ
ค่ะ ชอบประจัดขัดกระพานเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ อันนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นเนาะ แม่นวลเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ เอามื้อนี้ก็มืดแล้วต้องฝนตกเนาะ ขอมลาพาจากค่ะ ฟ้าวฟ้าวค่ะ
ค่ะ
เอาสวัสดีคะ
สวัสดีค่ะ